ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่แปด พร้อมด้วยนายทหารฝ่ายธุรการและกำลังพล เดินทางเยี่ยมให้กำลังใจ และมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับครอบครัว ร้อยตรีธวัชชัยบุญมั่ง วีรบุรุษปราสาทตาควาย ณ บ้านหนองม่วง ตำบลโนนหัน อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น โดยมีนายเจเรบุญมั่ง ผู้เป็นบิดา และนางบัวบานบุญมั่ง ผู้เป็นมารดาให้การต้อนรับ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เกิดเหตุประทะระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชา ทำให้พลทหารธวัชชัยบุญมั่ง ทหารกองประจำการผลัดที่หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สังกัดหน่วยกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่แปด ต้องเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องอธิปไตยผืนแผ่นดินเกิด บริเวณพื้นที่ปราสาทตาควาย อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ และได้รับพระราชทานชั้นยศเป็นร้อยตรี ซึ่งในห้วงที่ผ่านมาหน่วยได้เข้าเยี่ยมให้กำลังใจ และให้การช่วยเหลือมาอย่างต่อเนื่อง กองทัพบกได้บรรจุนางสาว ยุพาวดีบุญมั่ง ซึ่งเป็นน้องสาวเข้ารับราชการทดแทน ปัจจุบันรับราชการในตำแหน่งเสมียนพลาธิการ อัตราสิบเอกหญิง สังกัดมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด ค่ายศรีสองรัก ตำบลศรีสองรัก อำเภอเมือง จังหวัดเลย เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน